แนวที่ว่าครูเอามาให้ฝึกโอเคเลย
จริง มันเป็นแนวที่แบบว่า
อืม
มันได้ไปใช้ในดึงไปใช้ได้นะเราจะดึงไปใช้ในหลายสถานการณ์ได้นะครับ
อืม
ฝรั่งแหละที่เขาพูดคล่องๆเร็วๆน่ะมันไม่ใช่อะไรหรอกเขาเพียงแต่ว่าเขามีศัพท์อยู่ในหัวเขาแล้วก็ศัพท์มันศัพท์ได้ออกมาใช้พอศัพท์ได้ออกมาใช้แล้วก็เป็นประโยคที่คุยอยู่เรื่อยๆบ่อยๆมันก็เลยมันก็เลยคุยออกมาเป็นธรรมชาติแค่นั้นเองถ้าพูดแล้วกลสมองเขาไม่ได้ดีอะไรเกินเราหรอกก็สมองเรานี่แหละก็สมองเดียวกันนี่แหละเออเหมือนกันนั่นแหละ
อืม อืม
ก็แค่นั้นแหละอ่า
เพราะว่า เหมือนภาษาไทยพอเราเห็น เราเราต้องไปนึกอ่ะ เราไปต้องไปนึกเป็นภาพแล้วต่อไป
ถูก ถูกต่อไปต้องนึกจริง
ภาษาไทยก็เหมือนไม่เชื่อมโยงให้อย่างเงี้ยพอเห็นศัพท์อย่างเงี้ย
ที่ไม่เชิงเชื่อมโยงเพราะเราไม่เคยฝึก skill ไทยแบบนี้ไง
อืม
skill ไทยแบบนี้เราไม่เคยฝึกนะเราก็มีแต่ฝึกพูดในแบบใน routine ของเราใน routine แค่นั้นไอ้ฝึกนอกประเด็นเนี่ยไม่ค่อยมีใครจะไปสนใจมันฝึกหรอก
อืม
นะครับผมว่าจริงป่ะผมว่าใช่นะ
อืม จริง
เออแล้วจะไปพูดจะไปพูด จะไปพูดบริบทต่างๆได้ยังไงอย่างเงี้ยมันพูดยากอยู่ทั้งนั้นเราก็เขียนนิยายกันได้ทุกคนสิบางคนมันก็มันก็
อืม
stun นะการเขียนนิยายไปต่อไม่ได้นะ
เนาะ
เขียนได้สองหน้าสามหน้าก็เหนื่อยก็มีนะบางคนไปไม่ได้มันไม่ต่างกับเขียนนิยายเด้
ไม่ได้ดึงว่า อืม อืม
อันเดียวกัน
เขียนนิยายยังแบบว่ามันก็เป็นเรื่องเป็นราวไปอันนี้เหมือนว่าคำคำนี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเป็นแต่บางครั้งเขาก็ติดเหมือนกันเขาก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกันบางครั้งคืออารมณ์มันไม่ได้อะไรมันไม่ได้อะไรมันไม่ได้
อืม อ่า
feel มันไม่ได้
อืม
เหมือนกันครับ มันเหมือนกันแต่คนเขียนนิยายเขาก็ต้องมี
อืม
skill เขาฝึก skill มาแล้วอย่างเงี้ยอย่างเราไม่เคยเขียนมันจะไปเอาอะไรไปเขียนผมจะไปเริ่มตรงไหนเป็นผมไม่เป็นในนิยายไม่รู้ผมก็ไม่เคยอ่านนิยายด้วยผมจะไปเริ่มยังไงผมไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่นิยายนี่รอบบ้านรู้สึกว่าเผาได้เลยนี่เต็มอยู่นิยาย
อืม อืม
เผาได้ เผาได้เลย เยอะเหลือเกินนิยาย
เอาไปขายเอาไปขาย
เออเยอะนี่เต็มอยู่ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเดี๋ยวไอ้เมนมาให้มาอ่านให้เมนสอบได้มันได้พอดีมันดวงดีมันได้มาอยู่ข้างบ้านนี่สำนักงานสหกรณ์มันตรวจสอบสหกรณ์เนี่ย
อืม <coughs> อืม อืม
เออ มันสอบได้บรรจุพอดีเนี่ยมันได้มันอยู่ข้างบ้าน
อืม
สำนักงาน
หมู่หมู่บ้านใกล้หมู่บ้านเลยนี่เหรอ
สบายมัน ใกล้เลยครับมันก็ถนนไปอีกประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรนะครับมันก็ที่ทำงานเลยมันก็ไม่ได้ไกลมันก็ออกไปทาง
โอ้ก็เดินไปเลย
ลาดยางอะไรนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปสบายเลยถ้าไม่มีฝนนะเออ
เดินไปได้ อืม
ถ้าวันไหนมีฝนก็ขับเอารถก็มีสามคันผมก็ขับไปดิ
อืม
ก็ขับมันก็ขับเป็นอยู่ วันไหนฝนตก
อืม
ฝนตกเออมันแบบมาแบบสบายเลยไม่ต้องเตรียมตัวเหมือนเราบรรจุไงอย่างพวกเราบรรจุมันเตรียมแต่จานตั้งแต่ถ้วยตั้งแต่หม้อตั้งโอ้สารพัดสารเพลำบากจริงๆ
เนาะ ตู้เย็นมีไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ เออลำบากทั้งอยู่ในป่าในดงเป็นครูบ้านนอกอยู่ในป่าในดงเผาผีอยู่รอบเราสารพัดเออบ้านพระครูก็อยู่กลางป่า
อืม อืม อืม
ไม่รู้เป็นอะไรคืออยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่อะครับอืมอยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่อะ
อืม
มันเป็นชีวิตเหมือนกับภาษาอังกฤษนี่แหละไม่ได้ต้องทำให้ได้ ให้ได้ต้องทำให้ได้ เออ นี่แหละมันอยู่ที่ mindset นะครับ การปลดล็อกมันอยู่ที่ mindset นะ อย่าไปคิดว่ามันไม่มีเรื่องยากสำหรับมนุษย์ มันไม่มีเรื่องยากครับ เพียงแต่ว่าคุณต้องศึกษามันให้เข้าใจมันก่อน แล้วค่อยเรียนรู้มันไปนะครับ ซึ่งหลาย ๆ วิธีคุณเวลล่าก็ยังแบบก็ยังไม่ได้ฝึกมาไง ใช่ไหมครับ เนี่ยก็ยังมาแบบไม่ได้ฝึกจริงจังไง
ใช่
ลองฝึกดูสิ เอาศัพท์มาลงดูสิ
อืม
แล้วก็เอาศัพท์อยู่ในไอ้ Google เรานั่นแหละ แล้วก็เปิดอยู่นั่นแหละเอาศัพท์ศัพท์มาผสมกัน เออศัพท์ในเรื่องในอะไรนั่นแหละเรามา
อืม
มันก็จะเป็นแบบเนี้ย มันก็จะมันจะโอเคนะผมว่าแบบเนี้ยทำให้เราพูดภาษาอังกฤษได้เยอะแล้วเราจะไปฟังฝรั่งได้รู้เรื่องด้วย
โอเคเลยถ้าแบบถ้าแบบแบบเนี้ย อืม
ใช่
มันเหมือนแบบ มันเหมือนทำให้เราคิดได้อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ มันไม่ใช่ว่าเอาประโยคสวยๆมาให้เราพูดตามอยู่เรื่อยๆทุกวันทุกวันมันมันไม่ได้ทางแก้นั้นน่ะ
คิดถูกเรื่อง อืม
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ออกจากหัว เราเป็นการรับเขามา เราเป็นรับสารน่ะ
อืม
เราไม่ได้เราไม่ได้ส่งไม่ได้มีทั้งออกทั้งเข้า เราไม่ได้มีกระบวนการแบบนั้นเนี่ยครับ process มันไม่ครบอ่ะ
อืม
process มันไม่ครบ มันต้องมี input output output input มันต้องครบกระบวนการเป็นวงรอบอะครับ
อืม
เออ มันต้องเป็นวงรอบนะครับ
อืม
มันไม่ใช่ว่า อันนั้นเรา input อย่างเดียวเรารับแต่ output เราไม่มีอะครับ ถือว่ามันเป็นบทเรียนที่หนักใช่ไหมครับ คือเวลามันหนักเนาะ หนักแต่ว่ามันเป็น
หนัก
way ไง มันเป็น way ที่ต้องฝึก
อืม
มันเป็น way หนึ่ง
เห็นหนทาง
เป็น ถ้าเราไม่ฝึกเราก็ไม่สามารถเป็นหนึ่งได้อะเราไม่สามารถสำเร็จมันได้อะเพราะว่าเราก็รู้ว่าคนที่สำเร็จมันต้อง มันต้องมันต้องฝึก skill อะครับ
บากบั่น
มันต้องฝึก skill มันต้องฝึก
อืม
skill มันไม่ได้แปลว่าเขาเก่งล้นเหลือหรอก เขาฝึก skill เขาก็จะดีที่เขาฝึกอะแหละ เออ เหมือนคนอ่าทำงานธุรการเก่ง ให้ผมไปทำผิดพิมพ์หนังสือผมก็พิมพ์ไม่เป็นเลยผมไปร่างหนังสือผมไม่เคยร่างเลยแต่ให้สอนมามาแข่งกัน
อืม
ผมก็ได้อยู่สอนเนี่ยมามาแข่งกันอย่างเงี้ย
อืม
ใครเขียนกระดานเร็วที่สุดในโลกก็มาดู แข่งกันนะเงี้ย
อืม
มา
<chuckles>
เออ เขียนตรงที่สุดมา
อืม
เขียนตรง ถ้าคนไม่ใช่ครูมันจะเขียนตรงไม่ได้เลยอะไรเขียนกระดาน
เนาะ ไม่ตรง
ไม่ตรงคนไม่ใช่ครูเพราะไม่ใช่ skill เขาไง
อืม
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปวัด
อืม
skill กันไง มันเป็น skill การฝึกมาคนละแบบไง อืม
อืม
มันแค่นั้นเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ภาษาอังกฤษ skill แบบนี้ต้องทำอย่างเงี้ยต้องฝึกอย่างเงี้ย ฝึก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  สุดท้ายศัพท์พวกนี้อยู่ในหัวหมด โอ้ ออกเลย moral อย่างเงี้ย แล้วไปผูกกับภาษาไทยเราได้เยอะเลย ผูกได้หมด possible impossible อย่างเงี้ย discuss อย่างเงี้ย คุยกันพูดคุยเจรจากันอย่างเงี้ย เอ่อ การ discuss negotiate อย่างเงี้ย ผมก็ได้ศัพท์ออกมาอีก คือการ negotiate ก็คือการเจรจาต่อต่อรองกัน แบบการทูตการอะไร
เจรจา อืม
อ่า negotiate พวกเนี้ยเราก็ต้องรู้อะ
อืม
เอ่อ การสะกดจิต การอะไรศัพท์สูงๆ เราก็ต้องรู้อะทุกอย่างนะครับ ทุกศัพท์เดี๋ยวก็รู้หมดอะครับ เออ ฟังไปผสมอังกฤษต้องผสมกัน
อืม
แล้วมันถึงจะไปรอดนะครับ มันก็ไม่รู้ว่าคอร์สไหนมันที่มันจะทำให้คนพูดได้ ผมว่ามันมันสับสนสำหรับครูและนักเรียนอยู่นะ คอร์สออนไลน์เต็มออนไลน์อยู่นี่ไม่รู้ว่าคอร์สไหนตอบโจทย์กันบ้างอะยังไม่รู้นะ ผมยังสรุปไม่ได้นะ มันต้องให้แต่ละคนมาเรียนเฉพาะเขาเองตอบของเขาเองว่าเขารู้อย่างไงไปยังไง
อืม
มันไม่มีว่าคอร์สดีที่สุดนะ ผมบอกเลยไม่มีนะ
อืม
มันไม่รู้ว่าพัฒนา skill ไหนเขาอย่างเงี้ย คุณเวลาเขาไปลองดูในออนไลน์ฟรีๆไปลองดูหลาย
อืม
ๆ อย่างมันมีเยอะอยู่ เข้าไปลองดูนะครับ อืมแล้วก็ลองฝึกเนี่ย ฝึกพวกนี้ ฝึกไปผมว่า มันเป็นเทคนิคที่ได้ผลอยู่นะ ได้ผลอยู่ ลองดู เดี๋ยววันต่อไปก็จะเอาแต่แบบนี้แหละ เอาแบบนี้ให้ได้ศัพท์เยอะๆ อัดศัพท์กันอย่างเดียวเลย อัดศัพท์อัดศัพท์อัดศัพท์พูดอัดศัพท์ลองดูซิเราไปฝึกสองครั้งในพอมีเวลาว่าง
อืม
แล้ววันศุกร์มันจะดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย อาทิตย์หน้ามันจะดีขึ้นไหมลองดู
อืม อืม
มันต้องได้พูดอะไรก่อนก็ได้
I feel
อย่า ไปเลย
I feel lightly I feel lightly
อ่า you feel likely แบบเป็นไปได้ใช่ไหม
เอ่อ
you feel likely
I feel lightly
อืม
practice English.
Yeah.
I feel lightly uh, can speak English very well can speak English almost
Yeah. Yeah, that will feel likely very well.
Yeah.
อ่า in the อะไรครับ in the in the future ก็ได้ in the short future
In, in the in the future.
with my effort my high effort ด้วยความพยายามที่สูงของฉัน with my high effort คือด้วยความพยายามที่ สูงของฉัน
With my high effort.
อ่า never give up never quit quit ไม่เคยเลิก ไม่เคยลาออกอย่างเงี้ย
อืม
never give up never quit
Never
อะไรอย่างเงี้ยเราต้องพูดออกเป็นอารมณ์นะ
never give up never give up.
อ่า never never อ่า give give up ก็คือไม่เคยเลิกเลิกเลิกมันนะเรามีแต่อ่า
อืม
keep going keep going only มีแต่ไปข้างหน้าอย่างเดียว keep going only อะไรอย่าง
Keep going keep going.
เงี้ยอ่าเห็นไหมนี่คือความสวยงามของภาษา อ่าพูดไป เดี๋ยวผมจะเติมให้ด้วย
Keep going.
อ่า keep going คือ don't never I never give up ฉันไม่เคยเลิกเลย I I I never give up I I never quit
I never give up.
ฉันไม่เคยเคย ลาออกแบบ
I never
แบบว่าออกออกจากมันอ่ะ เหมือน quit อ่า smoking ออกจาก
I never give up.
บุหรี่อย่างเงี้ยเลิก
I never
บุหรี่
I never give up
เออ I never give up.
learn English.
Yeah.
I never give up learn English.
Yeah, learn English with myself and my teacher เรียนด้วยตัวเองแล้วก็กับครู ซึ่งมันก็มันก็จะเป็นอะไรครับ many way for improving my English better มันก็มีหลายวิธีที่จะ
Yeah. Mm,
improve อังกฤษของฉันให้มันดีขึ้น เห็นไหม
I like moment I like moment uh, practice English.
อ่าแบบถ่าแบบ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 ชั่วครู่ไม่เอานานใช่ไหม moment English uh, with myself ด้วยตัวเอง
Moment English.
yeah แต่ว่า quite often ค่อนข้างบ่อย ใช่ไหมบ่อยไหม in a moment เป็นสั้นๆ หรือหรือหรืออ่าแบบอย่างเงี้ยก็ได้ in a moment ใช้ว่า in a moment. I like practice practice in a short time or in a moment, not a long time.
Mhm.
Yeah, like but it's quite quite often. Yeah, I can uh, practice English uh, during my working ในระหว่างการทำงานของฉันได้ เพราะว่ามันเอ่อ
Yes.
มัน is not มันไม่ได้เกิดอะไรครับ มันไม่ได้ is not have problem in my job นะครับ growing both English and my work มันเจริญเติบโต
In my job.
growing ทั้งภาษาอังกฤษและงาน เข้าใจไหมครับ
Working.
อ่า Some people saw me when I speak English myself like, oh, it's quite weird, maybe I am crazy, maybe I am mad, I get mad เหมือนว่าฉันเป็นบ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริง ๆ แล้วเรื่อยๆ I feel so happy, I feel
Yeah.
so happy in my deep mood ในอารมณ์ลึกๆฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมพูดไปอ่าพูดไปพูดไป มันวนกันอยู่สองตัวนี่แหละวนสองตัวนี้ให้ได้ไปได้หลายประโยคก่อน จับคำไหนได้ก็จับ
อืม
อืม Now I gonna find find out I gonna find out กำลังค้นหา the new way to improve my English อ่าอ่า better so fast ฉันกำลังแบบหาวิธีที่จะพัฒนาภาษาอังกฤษให้ฉันดีขึ้นแบบเร็วๆอ่ะ
อืม
so fast อ่าเนี่ยเนี่ยก็ได้ ซึ่ง
I I I feel complete my wa- my life.
yeah
เอ่อ I think uh can speak English
yeah
very well.
ถ้า I think I think I can ด้วยเราเราอย่าเราอย่าไป can ขึ้นต้นมันจะเป็นคำถาม
อ๋อ
เราต้องมีประธานด้วย ถ้า can ขึ้นไม่ได้ เหมือน have อย่างนี้มันต้อง there are have มันต้องแปลว่ามี can ขึ้นไม่ได้สามารถอะไรไม่ได้ต้อง I can ต้องเราตัวเราต้อง I can อย่าไป can ขึ้นเลย
I can อื ม
I think I can สองประโยคต่อกันเลย
อืม
ฉันคิดว่าฉันสามารถอย่างเงี้ยมัน
อ๋อ
ต้อง I think I can มันต้องไป
I think I can complete my life
อย่างเงี้ย ถูกต้องนี่คือประโยคฝรั่งที่ถูกต้อง
is uh, speak English very well.
yeah yeah very well ใช่ พูดไป
The person the person uh, the person almost English
เออภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ของคนใช่ไหม
good looking คนที่คนเอ่อ the person
ต้องบอกว่า
is
most is most English of some people ภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ของคนจำนวนหนึ่ง เข้าใจไหมครับ most English
ไม่ว่าจะพูดว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษได้จะ good looking ว่าไง
จะดูดีอย่างนี้ใช่ไหม good looking ใช่ไหม ก็บอกว่า
Yes yeah
most people อ่าอ่า most people บอกว่า most most uh, people can อ่า most people can speak English
Can speak English
อ่า they they looking good ก็ต้องเขาทั้งหลายแบบดูดีอย่างเงี้ยเขาต้องไล่ไปอย่างเงี้ยเอ่อคนส่วนใหญ่
อ๋อ เด อ๋อ
คือคนส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษได้มันก็จะดูดีอ่ะมันไม่ใช่คนทั้งหมดไงนะครับต้องเข้าใจไหม
yeah yeah
อ่า most people อ่า can speak English อ่าพูดอย่างงี้ they แบบ they they are good looking อ่าอ่าแบบ
They are good looking.
แบบ good looking อ่า so so ก็ได้ so good looking อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ so เข้าไปใส่อารมณ์เข้าไป
They are so good looking.
อ่า หรือ much ก็ได้ much good looking ก็ดูดีมากอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอ่าพูดไป พูดไปครับ
Uh,
อืม
at the moment
yeah
I เอ่อ เกือบจะ
Almost อืม
I almost break down the relationship
Yeah.
between and my friends.
Yeah.
Uh-huh. Um, I got upset
Yeah.
and I okay I and and I um stopped
อืม
everything up talking to the new project.
Yeah yeah เก่งมาก stop talking ใช่ไหมบางคนใช้ stop ยังไม่ใช้ ing ไง stop ต้อง talking ใช่ สุดยอด อ่ะพูดไป เจอลั่น
Uh, for two hours about discuss this thing.
Yeah.
Everybody got up, everybody got back to home.
ก็เราไม่ต้องใช้อ่า everybody เราใช้เขาใช้ศัพท์อะไรถ้าทุกๆคนก็กลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะใช่ไหมอ่าอ่า yeah อ่าเราถึงเฮมอ่าพูดไปสิเพราะว่าแต่มันก็ยังมันก็ยังรู้สึกว่า
Uh-huh.
I feel อะไรครับ I feel แบบ upset หงุดหงิดกับ
I,
this matter why that's why they say like that ทำไมถึง said like that ทำไมพูดแบบนั้น ซึ่งมัน is not make sense มันไม่ได้สมเหตุสมผลเลย ซึ่งแต่จริงๆฉันก็พยายาม
อือฮึ
think more and more ก็โอเค ก็
อือฮะ
is one of a good lesson มันก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ดีแหละอ่ามันก็ไม่ใช่ว่า is not มันก็ไม่ใช่อะไรที่มันเป็น is not bad everything มันไม่ได้แย่ไปทั้งหมดหรอก เข้าใจไหมครับ it's not bad everything พูดแบบเป็นธรรมชาตินะครับ ลองพูดฝึกพูดไปอ่ะ
After that, I feel hungry. After that, I'm hungry and I uh, went to seven-Eleven to buy something to eat.
Yeah ถูกต้อง Yeah, you right.
อืม หมดแล้วอ่ะ
โอเค ตรงนี้ก็คือพูดพูดดีอยู่นะ ผมว่าพูดได้อะด้วยได้ขนาดนี้มันไม่ใช่ว่าใครจะมาพูดก็ได้อยู่นะ ผมว่า skill นี่ผมสอนหลายคนบางครั้ง ผมสอนก็ไม่ได้ว่าให้เขาพูดได้เท่าคุณบุญหรอก ก็สอนให้เขาเห็น skill แล้วเขาจะมีเวลาไปฝึกเองไง ก็ก็ train ให้เขาแต่ผมก็นำเขาเยอะอยู่นะแต่คุณบุญก็ถือว่าพูดได้เยอะนะครับพูดว่าพูดได้แบบ
อืม อืมอืม อืม
พูดได้อยู่ไงเพราะว่ามีศัพท์ด้วยแหละเนาะหนึ่งเรามีศัพท์ด้วยเราเข้าใจประโยคบ้าง ประโยคก็หลากหลาย
อืม
ลองพูดอีกสักประโยคหนึ่งตัวนี้อีกสิเกี่ยวคนละเรื่องพูดอีกประโยคหนึ่ง
อืมอืมอืม
ใช้ให้ได้มากที่สุดในประโยคนั้น พูดเป็นเรื่องแหละ อืม
เอ่อ
ประโยคต่อประโยค
นึกก่อนนะคะนึกเรื่องก่อนค่ะ
อ่า พูดสิ เอาเรื่องอะไรก็ได้
อ่าฮะ It's possible to uh, say
Yeah
thank you
yeah ถูก ต้อง
to my husband
อ่า
for giving me Birthday a birthday
Give a hand ก็ได้ใช้ศัพท์ว่า
present
give a hand นี้ให้ความช่วยเหลือ give a hand สำนวนเลย
gift
give a hand ให้ความร่วมมือ อ่า give a hand ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช้ give a hand แปลว่ามันเป็นศัพท์ที่เราเปลี่ยนหน่อย give a hand คือเขาให้ความร่วมมือในการมาช่วยงานเรานี่แหละอืม give a hand yeah การให้ความช่วยเหลือแหละเขาเรียกว่า give a hand.
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did, how did I get?